เพราะความน่ารักตะมุตะมิของน้องขวัญเจ้าเสือโคร่งน้อยเพศเมียวัย 2 เดือนที่ทำให้ชาวเน็ตหลายคนเกิดเป็นรักแรกพบเมื่อได้เห็นความน่ารักแสนสนสมวัยของเสือโคร่งเด็กวิ่งเล่นดูดนมจนกลายเป็นขวัญใจชาวเน็ตตัวใหม่ หลายคนเฝ้าติดตามอาการและเอาใจช่วยให้น้องขวัญที่มีสุขภาพอ่อนแอกลับมาแข็งแรงไวๆทำให้เพจ Facebook ประชาสัมพันธ์กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชต้องอัปเดตชีวิตความเป็นอยู่ของลูกเสือน้อยตัวนี้ที่อยู่ในการอนุบาลดูแลที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงฉวากและศูนย์พัฒนาการจัดการสัตว์ป่าบึงฉวากอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมา ตำรวจปทส.ร่วมกับชุดเหยี่ยวดงได้ช่วยชีวิตลูกเสือโคร่งวัย 2 เดือนจากขบวนการลักลอบค้าสัตว์ป่าออนไลน์หลังเสนอขายกันในราคา 400,000 บาทก่อนถูกเจ้าหน้าที่รวบได้คาหนังคาเขาโดยหมอล็อตนายสัตวแพทย์ภัทรพลมณีอ่อนหัวหน้ากลุ่มงานสุขภาพสัตว์ป่าสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้เจาะเลือดไปตรวจ DNA หาสายพันธุ์ที่แท้จริงแล้วซึ่งก็ต้องรอผลและจะได้รู้ถิ่นกำเนิดที่แน่ชัด แต่ที่ชัดแน่ๆชั่วโมงนี้เจ้าขวัญขึ้นแท่นเป็นขวัญใจชาวเน็ตตัวใหม่ไปเรียบร้อยแล้ว